เรียนคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ดิฉันนางกัลยาณีชินภาพ ครูคศ1โรงเรียนบ้านเล้าข้าว ตำบลราม อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต1ผู้ขอรับการประเมินเพื่อมีวิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ้านเล้าข้าว เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 84 คน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 9 คน ค่ะดิฉันได้รับมอบหมายให้จัดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 3 ซึ่งมีนักเรียนในความดูแล 17 คน จะมีนักเรียนชายอยู่ 7 คน และนักเรียนหญิง 10 คน ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปการนำเสนอที่มาของปัญหาและแรงบันดาลใจนะคะ ดิฉันก็ได้แยกออกเป็น 2 ส่วน ส่วนที่ 1 ที่มาของปัญหา และส่วนที่ 2 จะเป็นส่วนของแรงบันดาลใจค่ะ ที่มาของปัญหาก็พบว่าสืบเนื่องจากที่โรงเรียนได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ในช่วงที่ผ่านมานะคะ โดยเฉพาะในเด็กปฐมวัยที่ไม่สามารถจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไลน์ได้ทำให้การพัฒนาเด็กๆก็เป็นไปอย่างไม่ต่อเนื่องเช่นกันนะคะ เมื่อดิฉันได้มารับผิดชอบเป็นครูประจำชั้นอนุบาลปีที่ 3 นะคะ ได้จัดกิจกรรม ให้กับเด็กๆนะคะ ก็พบว่าเด็กๆมีภาวะพัฒนาการถดถอยทางการเรียนรู้นะคะทำให้พัฒนาการในด้านต่างๆของเด็กๆทั้ง 4 ด้านไม่เหมาะสมตามวัยนะคะ เด็กๆค่อนข้างที่จะสูญเสียความอยากรู้อยากเห็นนะคะ เด็กๆไม่มีความกระตือรือร้นที่จะได้เรียนรู้ไม่อยากทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่คุณครูได้เชิญชวนให้เด็กๆได้ทำนะคะ ซึ่งก็ส่งผลให้เด็กๆขาดทักษะการสังเกตการคิดการแก้ปัญหานะคะ ที่ไม่เป็นไปตามวัย แล้วก็พัฒนาการด้านต่างๆ ทั้ง 4 ด้านของเด็กๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายก็อย่างเช่น บางครั้งไม่สามารถทำกิจกรรมต่างๆ ให้สำเร็จได้ด้วยตนเองนะคะ ก็จะแบบคุณครูพอแล้วค่ะ ไม่อยากทำแล้วนะคะ ไม่มีความอดทน ไม่มีความพยายามนะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านอารมณ์จิตใจนะคะ บางครั้งก็ ไม่มีความสนุก ไม่มีความสุข อยากมาโรงเรียน บางครั้งครูพาทำกิจกรรมเข้าจังหวะ เด็กๆก็ไม่อยากร้องเพลง ไม่อยากเต้น ไม่อยากเข้าจังหวะนะคะ ขาดความกล้าแสดงออกนะคะ ในส่วนของด้านอารมณ์และจิตใจต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ ด้าน สังคมนะคะ เด็กๆก็ไม่เข้าใจบทบาทความเป็นภาวะผู้นำผู้ตาม ค่อนข้างที่จะเอาแต่ตนใจ เอาแต่ใจตนเองนะคะ ไม่ยอมรับความคิดเห็นของเพื่อนๆนะคะ ก็จะพบในลักษณะ ที่เกิดการปฏิสัมพันธ์ระหว่าง กับตัวเด็กนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในเรื่องของด้านสติปัญญานะคะ เด็กๆก็ขาดทักษะ มิติสัมพันธ์ทางด้านการเปรียบเทียบความเหมือนความต่างนะคะของสิ่งของที่อยู่รอบๆตัวเด็กๆได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านปัญหาแล้วก็อื่นๆอีกที่ไม่ได้กล่าวถึงนะคะที่บ่งบอกว่าพัฒนาการของเด็กๆไม่เหมาะสมตามวัยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นส่วนของแรงบันดาลใจนะคะ คุณครูก็ได้แรงบันดาลใจมาจากตัวเด็กๆนะคะ เนื่องจาก เดือนพฤศจิกายนของทุกปีนะคะ จังหวัดสุรินทร์ก็มีการจัดงานประจำปีนะคะ เด็กๆเขาจะเรียกว่างานช้างนะคะ ช่วงนี้คุณครูก็สังเกตเห็นว่านะคะ ผู้ปกครองเขาจะพาเด็กๆไปเที่ยวนะคะ หลังจากนั้นเด็กๆมาโรงเรียน เด็กๆเกือบทุกคนเลยจะมาอยากมาเล่าให้คุณครูฟัง ได้ไปเที่ยวงานช้างไปเจออะไรบ้าง ไปเห็นช้างทำอะไรบ้างนะคะ ดูแล้วเด็กๆมีความสุขดี คุณครูก็เลยเกิดแรงบันดาลใจว่า เอ๊ะ ในจังหวัดสุรินทร์ยังมีของดีอีกเยอะแยะมากมายที่ไม่ใช่มีแค่ช้างนะคะ ที่ทำยังไงเด็กๆเขาจะได้รู้จักนะคะ ได้เรียนรู้จังหวัดของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณครูก็เลยต้องการที่จะพัฒนาเด็กๆนะคะ ให้มีพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัยนะคะ ควบคู่ไปกับการให้เด็กๆมีความสุขรู้จักจังหวัดของตนเองมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยเฉพาะ คำขวัญของจังหวัดที่ สอดแทรกสิ่งของดีต่างๆในจังหวัดสุรินทร์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็ต้องการให้เด็กๆได้รู้ตรงนี้ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจขอนำเสนอแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ ใน กิจกรรมเสริมประสบการณ์เรื่องคำขวัญของจังหวัดนะคะ ซึ่งแผนนี้ก็จะอยู่ในสาระการเรียนรู้ที่2นะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้จังหวัดของเรานะคะ โดยครูใช้กิจกรรมเสริมประสบการณ์เรื่องคำขวัญของจังหวัดค่ะ เมื่อคุณครูได้ทราบหัวข้อแล้วนะคะ คุณครูก็ได้นำมาวิเคราะห์หลักสูตรนะคะ โดยการศึกษามาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดสาระการเรียนรู้สาระสำคัญนะคะ เพื่อนำมาเขียน วัตถุประสงค์ที่ต้องการให้เกิดกับตัวเด็กนะคะ ก็สามารถกำหนดวัตถุประสงค์ได้ 4 ข้อดังนี้ ข้อที่1นะคะ ก็คือเพื่อให้เด็กๆสามารถบอกคำขวัญของจังหวัดของตนเองได้นะคะ 2 ก็คือเพื่อเป็นการกระตุ้นส่งเสริมพัฒนาการทั้ง4ด้านของเด็กๆให้เหมาะสมตามวัยนะคะ ข้อที่3นะคะ ก็คือเพื่อให้เด็กๆนะคะ สามารถที่จะ โยงเส้นสิ่งของกับชื่อสิ่งของเพื่อเป็นการพัฒนากล้ามเนื้อเล็กกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ กล้ามเนื้อมือของเด็กๆนะคะ แล้วก็ข้อที่4นะคะ ก็เพื่อให้เด็กๆได้ฝึกการสังเกต การคิดการแก้ปัญหาให้เกิดขึ้นให้เหมาะสมตามวัยนะคะค่ะ เมื่อคุณครูได้กำหนดวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนแล้วนะคะ ก็ได้มาออกแบบการจัดการเรียนรู้นะคะ โดยรูปแบบการจัดการเรียนรู้ของคุณครูก็ได้เลือกใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นะคะ เพราะว่าการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นะเป็นกระบวนการที่ ให้นะคะเป็นให้เด็กๆได้ลงมือทำกิจกรรมต่างๆได้ด้วยตนเองนะคะ เพื่อเป็นการให้เด็กๆได้ปฏิสัมพันธ์กับทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็น เพื่อนคุณครูหรือทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในห้องเรียนนะคะ ก็คุณครูก็ได้จัดกิจกรรมนะคะ ไปควบคู่กับการใช้สื่อนะคะ ซึ่งสื่อหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นเกมนะคะ เกมจับคู่แบบใบงานฝึกกล้ามเนื้อ บัตรคำบัตรภาพ บัตรคำถาม แผ่นชาร์ตบอกคำขวัญนะคะ และที่สำคัญก็คือ สื่อที่เป็นของจริงนะคะ ของจริง สิ่งของต่างๆที่อยู่ในคำขวัญไม่ว่าจะเป็นผ้าไหม ประคำผักกาดข้าวสารหอมมะลิพวกนี้นะคะ ในส่วนของช้างก็จะเป็นลักษณะช้างรูปปั้นนะคะ ปราสาทก็จะเป็นรูปภาพปราสาทนะคะ ที่ได้เอามาให้เด็กเรียนรู้แล้วก็ทำกิจกรรมนะคะ อันนี้ก็เป็นรูปแบบการจัดกิจกรรมคร่าวๆนะคะค่ะ ในเมื่อคุณครูจัดกิจกรรมให้กับเด็กๆเสร็จแล้วนะคะ ผลที่เกิดขึ้นนะคะ ที่เกิดขึ้นกับตัวเด็กก็คือ พบว่านะคะพัฒนาการทั้ง4ด้านของเด็กๆเหมาะสมตามวัยเด็กๆมีความอยากรู้อยากเห็นนะคะ มีความกระตือรือร้นนะคะ อยากทำกิจกรรมที่คุณครูนะคะได้เตรียมไว้ให้เด็กๆทำนะคะ มีความสุขสนุกสนานพัฒนาการทั้ง4ด้านนะคะ อย่างเช่นด้านร่างกายนะคะ เด็กๆก็สามารถที่จะใช้ร่างกายของเด็กๆทำกิจกรรมได้อย่างปลอดภัยจนจบกิจกรรมนะคะ สามารถใช้ดินสอในการโยงเส้นเพื่อฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ แล้วก็ยังเป็นการฝึกความสัมพันธ์ระหว่างตากับมือบอกชื่อสิ่งของกับสิ่งของให้ถูกต้องได้นะคะ ต่อไปในส่วนอารมณ์จิตใจนะคะ ด้านนี้เด็กๆก็มีความสุข มีความสนุกสนานนะคะ กับการร้องเต้นนะคะหรือทำจิตใจให้สงบเข้าใจอารมณ์สุนทรีภาพต่างๆนะคะ อยากรู้ แล้วก็กล้าแสดงออกนะคะ กล้าถาม กล้าตอบคำถาม ยกมือขึ้นถามในประเด็นที่อยากรู้สงสัยนะคะ ต่อไปในส่วนของด้านสังคมนะคะ ก็พบว่าเด็กๆก็ เข้าใจภาวะความเป็นผู้นำผู้ตามนะคะก็จะมีบางช่วงที่คุณครูได้สุ่มตัวแทนนักเรียนเพื่อไปหยิบสิ่งของจริงที่สื่อที่ครูเตรียมมาให้นะคะ เด็กๆก็เข้าใจในภาวะความเป็นผู้นำปฏิบัติตัวเป็นผู้นำไปยกของมาให้เพื่อนๆดู เพื่อนที่เป็นผู้ตามนะคะ ก็ตั้งใจฟังตั้งใจดูนะคะ ก็สามารถปฏิบัติตนเป็นผู้นำผู้ตามได้นะคะ เข้าใจบทบาทในความเป็นผู้นำผู้ตาม มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ดูแล ซึ่งกันและกันในระหว่างที่ทำกิจกรรมนะคะ อันนี้จะเป็นในเรื่องของด้านสังคม และต่อไปนะคะ ส่วนสุดท้ายก็คือในด้านสติปัญญานะคะ เด็กๆก็สามารถบอกคำขวัญของจังหวัดของตนเองได้นะคะ อย่างถูกต้องเสียงดังฟังชัดเจน เข้าใจสิ่งของชื่อสิ่งของที่อยู่ในคำขวัญนะคะ ได้อย่างถูกต้อง โดยการที่เด็กๆได้เล่นเกมจับคู่นะคะ ได้ทำแบบใบงานนะคะ แล้วก็ ทำให้เด็กๆได้มีความสุขนะคะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเด็กๆก็มีความรักความภาคภูมิใจใน ความเป็นจังหวัดของตนเองนะคะ คุณครูก็ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เด็กๆได้รู้จักจังหวัดของตนเองมากยิ่งขึ้นนะคะค่ะสำหรับดิฉันในการนำเสนอคลิปปัญหา แล้วก็แรงบันดาลใจนะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยณที่นี้นะคะ น้อมรับทุกความคิดเห็นของคณะกรรมการทุกท่าน ขอกราบขอบพระคุณค่ะ